มินพีชญาปล่อยช็อตเซ็กซี่แนบแคปชั่นตามประสาคนโสด หลังจากขึ้นแท่นเป็นสาวโสดมาได้พักใหญ่ ผ่านวาเลนไทน์มาได้แบบชิลๆสำหรับนางเอกสาวคนเก่งอย่างสาวมินพีชญาวัฒนามนตรี ที่ช่วงนี้ขยันเปิดโหมดเซ็กซี่ให้หนุ่มๆขยี้ตาแบบรัวๆ อย่างล่าสุดก็ทำเอาไอจีร้อนไม่แพ้แดดเมืองไทยเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวมินพีชญามาในลุคสดใสแต่แฝงความแซ่บแบบเต็มพิกัด ด้วยชุดเสื้อครอปใสเดี่ยวเปรี้ยวใจ โชว์ผิวขาวเอวบาง เข้ากับกระโปรงยีนสั้น แนบแคปชั่นตามประสาสาวโสดว่า อยากได้คนกดไลค์และอยากได้คนรักด้วยอะ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับของสาวมินก็ไม่รอช้า รีบเข้ามากดไลค์คอมเมนต์อีโมจิหัวใจกันเพียบ ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ หนุ่มๆคนไหนอยากสมัครเข้ามาดูแลหัวใจ กดไลค์กดเลิฟต้องทำยังไงคะ